สวัสดีค่ะพี่แดงค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เขามาอยากจะมาถามพี่แดงเนาะว่าได้นำโสมแดงกับแบบน้ำกับแบบอะมิโนนะพี่แดงเนาะใช้กับอ้อย
ใช่กับอ้อยค่ะ
ค่ะ พี่แดงทำกี่ไร่คะพี่
ปีนี้ทำหกสิบไร่
เรามาดูแปลงอ้อยของพี่แดงนะคะ
ค่ะ อ่า
ที่อ้อยตอนะคะ พี่แดงว่านะคะอ้อยตอสามขีดไปกี่ครั้งแล้วพี่แดงครั้งเดียวค่ะ
ถามแปลงเนี้ย
เสียงรถไถ
อืม
ค่ะฉีดครั้งเดียวนะคะเพิ่งฉีดไปครั้งเดียวฉีดได้กี่วันแล้วคะพี่
อันเนี้ย ถ้านับจริงๆก็แปดวันวันนี้
แปดวัน
อ่า
พี่พี่พี่แดงที่ว่าประทับใจเนี่ยค่ะ ให้ดูหน่อยค่ะประทับใจอะไรมันบ้างคะ
นั่นมันเขียวตั้งแต่ยันกก
ไหนคะพี่อ่ะ
อ่าน่ะยันกกเลยยังไม่มีรอยมันเหมือนโดนแรงอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันจะสดจริงๆค่ะ
แล้วก็เขียวสดเนาะ
แล้วก็เริ่มอ้วน เริ่มหน่ออ้วนละ
อ๋อ นี่นี่ค่ะ นี่เห็นน้องอ้วนๆเลยเนี่ย
เริ่มแข็งแรงแล้ว อ่า
เนาะ
ตอนนั้นมันจะแดงแล้ว มันจะเงิน เนี่ย ตอนที่ขีดอ่ะ
อืม ค่ะ กี่วันพี่มันพุ่งให้เราเห็นสวยๆอย่างเงี้ย
เนี่ยแปดวันเนี่ย
ประมาณแปดวันเองนะคะ
เนี่ยแปดวัน
ประทับใจแล้วนะคะสำหรับอ้อยเนาะ
จ้ะ
พี่แดงให้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
อันเนี้ยฉันให้เต็มร้อย
ให้เต็มร้อยเลย โอเค
ถ้าว่าไม่ใช่เพิ่งทดลอง เพราะรู้จริง
ค่ะ
ๆ เพราะว่าเคยไปขีดไร่ของเพื่อนบ้านที่รับจ้างเขาอะมันดีจริง
มา อ๋อ
ๆ ถึงได้อาจารย์ตัวอย่างได้ข่าวมาก็เลย
อ๋อ
บอกให้ลูกเอาเถอะ
เราได้เอาแล้วมาใช้เองด้วยเนาะของเราได้ดีด้วยนะพี่เนาะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูใหม่นะ ฉันจะเอาตัวยามาขีดครั้งอีกอีกครั้งที่สอง
ค่ะ
เพราะแปลงเนี้ยฉันจะเอาไว้พันถูกแรงหน้าเนี้ย
ค่ะคู่นี้เลยนะคะ นี่คือพิสูจน์กันอีกอย่างหนึ่งความประทับใจหนออ้วนเนาะ
อ่า หน่ออ้วนแล้วก็มันสมบูรณ์
สมบูรณ์นะคะ
อ่า
เนี่ยค่ะเราจะเอาผลงานไปฝากพี่น้องเราทุกคน
อ่า
สโลแกนสมแดงเราก็คือ
ใช่
สมแดงรู้จักไม่รู้จน
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วมันลดต้นทุนได้เยอะ
ลดต้นทุนได้เยอะนะคะ ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
อ่า
ขอบคุณค่ะพี่แดง